โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZBK. Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอยู่กับเจ้ามืดเหมือนเดิมนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ไปนะครับก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ลงคลิปนั้นวันไหนนะ นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับ ก็ได้เกิดปัญหากับเจ้ามืดอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้งอแงบ่อยมากนะครับผม สำหรับปัญหาในวันนี้นะครับที่เราจะมาแก้กันก็คือ ปัญหานี้ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ ถอดเจ้าสายไฟทั้งหมดออกแล้วนะครับนี่คือปัญหาของวันนี้ครับ เรียบร้อยครับ ไหม้หมดเลยนะครับ ชุดสายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟเส้นเล็กนะครับ ก็คือน่าจะทนกระแสแบตไม่ไหวนะครับ ไหม้นะครับน่าจะไหม้ทั้งแถบเลยนะครับเดี๋ยว เรามาลองแกะกันดูครับว่ามันจะไหม้ทั้งแถบไหม นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้เตรียมเจ้าสายไฟชุดใหม่นะครับมาเปลี่ยนใส่กับเจ้ามืดแล้วนะครับผมก็ เป็นสายไฟแดงดำนะครับที่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับเส้นใหญ่กว่ากัน นะครับผมก็น่าจะทนกระแส แบตได้นะครับมากกว่าเจ้าเส้นที่มันไหม้ไปเมื่อกี้นะครับ ผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะทั้งหมดของเจ้ามืดกันแล้วนะครับ ก็มาดูในด้านนี้กันเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ที่เป็นสาเหตุนะครับนั่นก็คือไหม้นะครับ ไหม้ทั้งสายเลยนะครับ จนไปถึงตัวไฟตัวสวิตช์ด้านหน้านะครับคือไหม้หมดเลยนะครับผม ซึ่งผมจะมาเปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับผม ไปเริ่มเปลี่ยนกันเลย ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดเจ้าสายไฟทั้งหมดของเจ้ามืดออกมาแล้วนะครับก็เป็นกองนี้เลยนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไปทั้งเส้นเลยครับคุณผู้ชม นี่แหละนะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับผมทั้งหมด โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อ เข้ากล่องชุดหลังเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฟหลังนะครับผมซึ่ง รอยต่อของสายไฟแต่ละจุดนะครับผมโอ้ขออภัยกล้องไม่โฟกัสนะครับ รอยต่อของสายไฟแต่ละจุดนะครับผมจะใช้ เจ้าตัว ท่อหดนะครับผม นี่นะครับเป็นท่อหดแบบนี้นะครับผม อ่าทำการยึดแต่ละจุดแบบนี้แล้วก็เทปดำพันอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยครับ เรียบร้อยครับชุดหลัง มาทำชุดหน้าต่อกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดหน้า โอ้โห ชุดหลังว่าเยอะแล้วนะครับ หันมาดูชุดหน้านี่ หืม ไม่แพ้กันนะครับ เยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วแต่ต่อเข้าไฟแล้วก็มาลองกันครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบไฟของเจ้ามืดคันนี้นะครับ ด้านหน้านี่นะครับ สังเกตว่า <laughs> เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมงมอยู่นานว่าระบบไฟมันเป็นเพราะอะไรนะครับ สรุปคือเป็นเพราะเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเพราะเจ้าตัวนี้ครับทุกคน ไอออนนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะกินไฟแรงมากนะครับ จนแบบมันช็อตนะครับ ไฟมันติดนะครับทุกคน แต่ว่าตรงสายไฟมันช็อตนะครับผม ก็เลยแก้ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการถอดมันออกนะครับ ถอดไปก็น่าจะนำไปซ่อมที่ร้านนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ ยืนไว้อะไรให้กับไอออน ห้าวิครับทุกคนโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย